เอาตุ๋นตุ๋นกระดูกดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
ตุ๋นกระดูกแล้วก็ข้าวหมูกรอบ
อ่าฮะ
เอ่อลองสองอันนี้ก่อน
ครับผมได้ครับ
ก็ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านขาหมู Mahachai ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ถนนเอ่อเขาเรียกถนนอะไร ไม่แน่ใจแต่อยู่ตรงข้ามแลคตาซอยจังหวัดขอนแก่นครับ ทางนี้ไปบ้านโนนตุ่นใช่ใช่บ้านโนนตุ่นครับ เลี้ยวซ้ายนั่นออกโคราชนะ อ่า this is we call is like โนนตุน บ้านโนนตุ่น in Khon Kaen opposite of uh, แลคตาซอย we gonna have lunch. It's like um, crispy pork. ทำไมถึงชื่อขาหมู Mahachai อ่ะพี่
บ้านเกิดอยู่
อ๋อพระรามสองเนาะแถวนั้นเนาะ
ใช่ฮะอยู่ Mahachai เลยบ้านเกิดอยู่นั่นก็เลยชื่อที่บ้านเกิดชื่อดีอยู่แล้วก็เลยเอาเอามาตั้ง
อ๋อ เออ ขลังอยู่แล้วใช่ไหมเออ
เออ ก็เลยเอาชื่อบ้านเกิดมาตั้ง
เยี่ยมเลย เดี๋ยวผมเอาไปลงให้อีกนะพี่นะ คนจะได้ตามมากินเยอะๆนะ
ขอบคุณมาก
กี่กี่เดือนนะเนี่ยพี่มาเปิดถึงปีไหม
เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเองฮะ
ไม่กี่วัน
ครับเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา พอดีมีร้านประจำอยู่ต้นตาลอยู่แล้ว
อืมอยู่อยู่นู่นอีกร้านหนึ่งเนาะ
ใช่ฮะขายประจำนู่นต้นตาลกลางวันก็จะมีที่อูฟู่
อืม
ที่นี่เป็นร้านที่พอดีแฟนทำเบเกอรี่ก็เลยมาเปิดเป็นตึกเพื่อจะทำเค้ก
ครับ
เค้กอร่อยนะลองเข้าไปถ่ายดูดิเขากำลังทำอยู่เลยนะ
อืม ได้ได้ ยังไม่กี่วัน
เขากำลัง ปกติจะขายช่วงเย็นมากกว่าที่ต้นตาล
ครับผม
อือฮึก็เลย
ก็คือขนของจากที่นี่ไปนั่นแหละ
ใช่ฮะมุกแล้วก็จะทำของไปด้วยในตัวทำไปเรื่อย
อืม อะไรขายดีสุดพี่อยู่ที่นี่ ขาหมู
ๆใช่ฮะจะเป็นตัวที่ขึ้นชื่อแต่เออฮะแต่ตัวอื่นก็โอเคอยู่ฮะ
ชูโรง โอเคเดี๋ยวผมนั่งข้างหน้านะพี่
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดู อ๋อ นี่ขนมก็อบเองอยู่ตรงนี้เลยเหรอพี่
ใช่ฮะทำที่
อ๋อ เค้ก homemade
เดียวก็จะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ให้เลือก
ครับเอาถ้วยเล็กแล้วกันครับพี่
อ่าฮะใช่ครับอันนี้คือตุ๋นเยื่อไผ่
ครับผม
ซี่โครงหมูตุ๋นเยื่อไผ่
ร้อนนะพี่จับไงอ่ะ
ครับก็จะมี ปกติมันจะมีนี่โอเคง่าย
โอเค นี่ครับ crispy pork with rice Mahachai ครับ with a Chinese sausage and boiled egg here. Oh, this is the sauce. อันนี้ซีอิ๊วหวานเหรอเฮียใช่ไหม
ๆใช่ครับมันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆในนั้น
อืม เดี๋ยวเฮียเอาขาหมูให้ผมอีกจานหนึ่งนะ ข้าวขาหมูนะ
ใส่จานเหรอ เนี่ยมันทำได้เลยครับ
อืม โอ้โหอร่อยมาก สุดยอด
พอดีอยากจะทำร้านที่แบบนั่งสบายๆไม่ซีเรียสให้ลูกค้าแบบ
โอ้ย
นั่งกินสบายๆมีครบเครื่อง ก็เลยมาทำตรงนี้แหละ
อืม
ถ้าจะตามตลาดเราดูแลไม่ค่อยได้เต็มที่อะร้าน บางทีมันเป็นส่วนรวมทำดีมากก็ไม่ได้
อร่อยจริง
บริการมันก็ไม่ได้ นี่เขากำลังร่อนเค้กเคปเค้กเคยทานไหมเคปเค้กที่เป็นชั้นๆบางๆ
อืมนะเนี่ย ไหนร่อนตอนไหนถ่ายหน่อย
เนี่ย
ร่อนยัง
เนี่ยกำลังร่อน เคปเค้กที่มาห่อกล้วยแล้วก็ที่เป็นชั้นๆที่มีครีม
อืม เดี๋ยวไปถ่ายกินข้าวกัน สูตรนี้ก็จาก Mahachai เหรอเฮีย
อันนี้ผมนครปฐมครับเพราะว่าผมไปอยู่นครปฐมหลายปี
อืม ครับ อร่อยจริง
น้องเขาเล่นเฟซเขาจะถ่ายลงเฟซ บุ๊ก อันนี้อยู่ในช่องของอะไรฮะ
อันนี้ YouTube ด้วย
ฮะ
YouTube ด้วยเดี๋ยวผมเอา
YouTube ด้วย
เนี่ยตามนี้เนี่ย กดเข้าไปดูก่อน
นั่นแหละ
อร่อยครับ รสชาติดี กดตามนี้เลยครับพี่ ใช่ Good food, good taste. The crispy pork really crispy. ชิ้นใหญ่ อืม อร่อยมากครับ So good. They got big chunk of crispy pork.
เอ อ
อืม
น้องตามมาจากเฟซ คือลูกค้าเรา เขาดูในไลฟ์เราไป ได้ยังข้าวขาหมู
เดี๋ยวพี่กำลังร่อนเลย อืมแล้วต้องร่อนกี่ชั้นนะพี่กว่าจะห่อได้
ยี่สิบห้าชั้น
ยี่สิบห้าชั้น ทำอย่างนี้ยี่สิบห้าแผ่น
ต่อเป็น
ค่ะ
ต่ออัน
ชั้นฮะก้อนหนึ่งแล้วถึงจะมาตัด
อ๋อ
ซ้อนเป็นเค้กเลย
แล้วก็จะได้มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
อาจจะสวยนะแต่สวยนะพี่โทรจับเลย
เป็นอาหารถึงจะตัดเป็นเสี้ยวออกมา ใส่ครีมแล้วก็ซอสปาด
ตีครั้งหนึ่งออกมาแล้วอืมเออสุดยอดเลย
<laughs> ปกติมันไม่ห่อ
เออน่าลองนะ อ๋อกว่าจะมาเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นไอ้นี่
อ่าเราก็ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวถ้าอย่างดีคืนนึงค่ะจะตัดออกได้
อืม
ตัวนั้นจะม้วนไอ้ตัวเป็นชั้นๆไม่ได้เอามานี่ด้วยคืนนึง
รอข้าวขาหมู อืมขอบคุณครับ เยี่ยมเลย
กี่โมงแล้วเนี่ยลืม ลืมแล้ว เที่ยงแล้วด้วย นะเออ
มาแล้วครับข้าวขาหมู ได้ถ้วยหนึ่ง นี่ครับ stew pork rice Eat with the sour sauce and garlic and chili.
ชาเขียวไหมคะ กาแฟไหนไหมชาเขียวไหม
เดี๋ยวว่าจะลองเดี๋ยวว่าจะลองชิมเค้กอยู่เดี๋ยวกินข้าวก่อนแป๊บนึง
<laughs> กินหมดเหรอ
เออมัน ไม่รู้มันหลายเมนูมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อน ซื้อของกินก่อน
ทำไมจะไปรับลูกเหรอ่ะ
อ่าจะซื้อของด้วย
เออ
มีอะไร
ขาหมูยิ่งอร่อย สุดยอด จัดโต๊ะก่อน Very good stew pork. Love it. Eat with the chili and sour sauce.
เอางี้เหรอต้น เอารถเกียร์ไปเอาน้ำน้ำซับมาให้สัก สิบแพ็ค เล่นเล่น
อืม กระดูกอ่อนครับ Pork rib.
บอกเจ๊ด้วยว่าไปซื้อน้ำแล้วนะเดี๋ยวเขาซื้อไปคนนึงนี่ลงเฟซเดี๋ยวก็หาตัวเจอ
ได้กลับบ้านแล้ว
ไม่
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ไม่
เดินมาตาม
คืออะไร
ทำร้าน
ข้าวไส้หมูพะโล้
ทำกาแฟด้วยนะ จริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ทำร้านอะไรดอกไม้
ไม่เป็นไร
มีความสุขครับ อร่อยมากครับ So good.
บอกไม่เป็นไรจะกินหกเดือนเรียนให้เสร็จ
ใส่เช่า
Mm. Very crispy of uh, the kale. So crispy, very good. Mm. Very good soup. Tasty. Mushroom. สุดยอด อร่อย กับข้าวอย่างละสี่สิบห้าสิบเองครับ ถูก ถุงเยื่อผัก เฮียมีไส้หมูด้วยเหรอ
ปกติมีฮะแต่วันนี้ไม่มี
เอาวันนี้หมด เอาลองเค้กแล้วกัน เอาเค้กที่เฮียบอกอะเค้กอะไรอะ ลองเค้กแล้วกัน เค้กอะไรดี
บานอฟฟี่ไหมฮะ เคยทานไหม
เอาที่ไอ้นั่นน่ะที่มันร่อนๆน่ะ
อ๋อที่ร่อนมันมีแต่ตัวนี้กล้วยหอม
ก็เหลือแต่ เค้กโคลัส
กล้วยหอม
ได้ปะ อ๋อก็คือตัวนี้มันมาจากตัวนี้เหรอ
จ้ะแต่อันนั้นมันแค่สองชั้น แต่เคปเค้กมันต้องยี่สิบห้าชั้น
อืม
จะต้องประกอบแล้วค้างไว้หนึ่งคืน
บานอฟฟี่ก็น่ากินว่ะไม่รู้กินอะไรดี
กินบานอฟฟี่ไหมฮะ
เออ
บานอฟฟี่จะขายดีที่สุดจากเค้ก
เออเอาบานอฟฟี่กับบานอฟฟี่อะเอาตาม recommend แล้วกัน
แต่บานอฟฟี่มันจะไม่ใช่เค้กนั่นเอง
ไม่เป็นไร ดูหน้าตาบานอฟฟี่ โอ้ น่ากิน อื้อหือ อร่อยมากครับ so good บานอฟฟี่
จะนั่งครับ เอาใส่ไปกินบ้านครับ ครับใส่กล่องเนาะ ครับเอาข้าว
อร่อย
ครับ
Very good banoffee. I love it. มันเป็นอะไรที่ลงตัวกินอันนี้หมดแล้วก็มากินอันนี้
สรุปว่าจำได้ที่หายมัน
ข้าวแล้วก็หวาน
นะ แล้วได้โทรหายมัน
ฮะ
มันได้โทรหา
มัดอ่ะไม่ได้โทร
ไปไหน จะนั่งครับผม
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ไอ้เฮีย เก็บตังค์
อันนั้น อันทั้งหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ แปดสิบร้อยสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดห้า
ครับผม
เอาหมูแดงให้ด้วยอยากลองหมูแดงใส่จานเนี้ย ข้าวมันเหลือ
อ๋อ มันจะสีมันจะไม่ได้เด็ดดำกับแดง
เหรอ ไม่เป็นไรมั้ง อยากลองหมูแดงคือลองหมดทุกเมนูแล้วไงใช่ไหม
เดี๋ยวผมผมทำให้ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรเฮียเอานี่แหละมันเหลือ
มะม่วงมันอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม
เอาข้าว
บอกในตู้เย็นไงสุกแล้วเอามาให้ไง
โอเคเชิญนั่งครับตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้
ซะงั้น
Just order more um red pork rice. So good. Very good banoffee. ไม่รู้เป็นไรครับช่วงนี้กินกินดีอยู่ดีครับ มีความสุขครับกินแซ่บ I just say that um nowadays I very happy and enjoy eating, so I can eat what I wanna eat. I don't care about I'm gaining the weight. I don't care about fat. Just live it. Live at there is no tomorrow. So whatever you wanna eat, just eat.
กำลังร่น
Nobody don't nobody knows tomorrow will come or not.
ไม่
So eat eat first. Life is short.
So thanks for watching, for follow my video, and also you can leave the comment so I can hear your voice. You can let me know any advices, any suggestion.
พอเลยพี่พอให้
ขอบคุณครับเฮีย โอ้จัดให้อย่างสวยเลย เยี่ยมเลย
วิ่งไปวิ่งไป
จัดไป มีครบทุกเมนูแล้วคราวนี้ นี่ก็สวยคราวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขานั่งรอเพื่อนรอเพื่อน
ลองมาดูครับ The last menu I wanna try because I try all of the the menu in the shop.
ไป
Crispy pork, thick. Red pork, thick. Stew pork, thick. Okay. So good. Thanks for watching. ขอบคุณครับที่ติดตามครับ อร่อยมาก บ๊ายบาย อร่อยมากๆ But the best in my in my mind, it's stew pork ข้าวขาหมูครับ อร่อยที่สุด แนะนำครับ
ก็รออันนี้ก่อน กี่วัน ถูก เร็ว ช้าแล้วช้า
สุดยอด
ตอนนี้ ทำร้านยกตู้อะไรมา ใช่ไหม ที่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  เพราะว่ามันต้องวางชื่อวางอะไรแต่ทีนี้ว่าคน ไม่ได้ใช้ตอนเนี้ย ก็คือให้เขาทำให้ ไม่ใช่ ร้าน แบบเนี้ย
อะไรดีครับ เอาอะไร
เอาวีวัฒนา วีวัฒนา
เป็นเท่าไหร่นะเฮียทั้งหมด เอาตังค์ไปรถก่อน
เท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิมเหรอ
ครับ
ลูกค้าเข้า
ครับผม แดงโซดา
แดงโซดา
ทานไม่กินครับ รวมกันขอกล่องหนึ่งเอาทั้ง
ทั้งหมดก็ one hundred seventy-five บาท It's about six dollar six dollar.
แล้วทำไม
Bye bye.
แล้วทำไมไม่จอดตรงนี้ ขาหมูผสมหมูกรอบกล่องขาหมูผสมคากิ
ขอบคุณมากๆนะครับเฮีย
ครับ
เดี๋ยวก็ติดต่อกันในอะไรนะ ในนั่นแหละที่เฮียถ่ายรูปไปอ่ะ
ในเฟซเหรอ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ลืมอะไรเปล่าไม่ลืม ขอบคุณทุกท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ก็อร่อยมากๆครับ Thanks for watching. Very good food. Bye bye. Please subscribe for more video.